หนึ่งสองสาม
พวกเรา ผักเพียรเขียนอ่านจิตใจชื่นบานไม่ขาดอดทน เราสนุกกันทุกทุกคนนั่นคำแม่คนคนให้มากนา ท่านใด ที่มีพระคุณการุณนุนเกื้อจุนเจือชีวา ทดแทนพระคุณเถิดนากตัญญูตา จะพาสุขสันต์ พวกเรา ภาคเพียรเขียนอ่านจิตใจชื่นบานไม่ขาดอดทน เราสนุกกันทุกทุกคนนั่นคำแม่คนคนให้มากนา ท่านใด ที่มีพระคุณ การุณนุนเกื้อ จุนเจือชีวา ทดแทนพระคุณเถิดนะกตัญญูตาจะพาสุขสันต์
ต่อไปจะเป็นคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้แจกแผนผังให้เรียนทุกคนดูแผนผัง ดูแผนผังคำคล้องจองที่มันเชื่อมโยงกันว่า มันจะเชื่อมโยงกันที่ตัว ที่เท่าไหร่วรรคที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะ นักเรียนดูแผนผังหน้านี้ก่อน อ่าแผนผังตัวสีดำเนี่ยคือตรงนี้นะลูกตัวสีดำคือคำที่ไม่คล้องจองกันแต่ตัวสีแดงคือคำที่คล้องจองกันอ่าคำคล้องจองสองพยางค์อย่างเช่นคำว่าระเบียบอ่านค่ะอ่านในนั้นชี้ของตัวเองด้วยหนึ่งสองสาม
ระเบียบเรียบร้อย คอยเรียน
เพียรอ่านเห็นไหมว่าตัวที่คล้องจองกันเขาจะทำสัญลักษณ์ขึ้นแล้วก็โยงไปหา คำคล้องจองคือคำที่มีเสียงสระเดียวกันและตัวสะกดเดียวกันถ้ามีตัวสะกดนะนี่คือมีตัวสะกดอ่ะตัวสะกดสระอะไรคะบอเอียบอเบียสระ เอีย รอเอียบอเรียบสระเอียเหมือนกันสะกดด้วยตัวบอใบไม้เห็นไหมคำว่าร้อยอันสะกดคำว่าร้อย
ลอย
ยอลอยไม่
ถูร้อย
คล้องจองกับคำว่าคอยอ่าอ่านสะกดคำว่าคอย
คอย
ยอคอย สระอะไรคะ สระ อสะกดด้วยยอ
ย
ยักษ์อ่ะมาดูคำว่าเรียนกับคำว่าเพียรเอาสะกดคำว่าเรียน
รอ
รอเอียนอเรียนคล้องจองกับคำว่าเพียรก็คือพอเอียรอเพียรสระอะไรคะ
สระ
เอียตัวสะกดคือนอหนูมาตรากลรอเรือก็อยู่ในมาตรา กลนะคะคำว่าเพียร อ่ะเข้าใจหรือยัง ทีนี้มาดู อ่ะอันนี้จะเป็นสื่อรถไฟคำคล้องจองอ่ะอ่าน
คำของจอง
อ่ะ
ว่านอนสอนง่าย อาหารการกินทำมาหากิน ยินดีบิ
ปรีดา น้ำ
ใจ
ใจจริง
ใบบัว
ตัวโต
พูดบอก โล
โลกลาอ่ะมาดูว่าว่านอนสอนง่ายคำไหนคล้องจองกันคะ คำว่า นอนกับคำว่าสอนดูดูอ่าแผนผังนะลูก วรรคที่หนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าวรรคที่หนึ่งตัวที่สองคล้องจองกับวรรคที่สองตัวที่หนึ่งนี่คือวรรคที่หนึ่งตัวที่สองคล้องจองกับตัวที่หนึ่งวรรคที่สองว่านอนสอนง่ายคำที่คล้องจองกันคือคำว่า นอนคล้องจองกับคำว่า
ส
สอนอ่ะวรรคนี้อ่านว่า อาหาร การกินคำไหนคล้องจองกัน
หา
หารคล้องจองกับคำว่า
การ
อ่ะมีอะไรเป็นตัวสะกด
รอ
รอเรือสระคือสระ
อา
อ่าคำนี้มั้ง
ทำมากิน
ทำมาหากินคำไหนคล้องจองกัน
มา กับหา
หาสระ
อา
อาอ่ะตัวนี้มั้ง
ยิน
ยินดีอ่านได้ยัง
ยินดีปี
ปรีดาคำไหนคล้องจองกัน
ดี
ดี กับปรีสระ
อี
อีนะคะสระเดียวกันนะคำนี้มั้งค่ะ
น้
น้ำใส
ใจ
ใจจริงคำว่า
ใส
กับคำว่า
ใจ
ต่อไป
ใบ
ใบบัว หัวโตอ่ะคำไหน
บัว
บัวกับตัวต่อไป
ขุดบ่อ
ล่อปลาสระอะไรลูก
สระอ
สระอคำว่า
บ่
บ่ กับคำว่า
ลอ
คล้องจองกันอ่ะเดี๋ยวจะแจกให้นักเรียนหาคู่ให้ได้และเอามาติด อ่าใครคู่ใครอ่าคนละสองคำเอาเอาของตัวเองเอาหนังสือทับไว้ อ่า
ฉันมี
จะหากันเจอไหมนะ
ไม่เจอครับครู นี่ ไอ้ยังไม่หนักไปเลยครับครู
อ่าไม่เป็นไรใครหาไม่เจอมาเอาตรงนี้ อ่าเดี๋ยวครูจะแกะอันนี้ออกนักเรียนสามารถเอามาติดนะคะเจอแล้วเอามาติดค่อยๆเอามาติดนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบลิ้นลูกแกงแบบเนี้ย
ลื่นไหลนะ ขาดตา
อ้าวนี่คำหนึ่ง
ลืมตา
พร้อมหรือยัง
ลื่นไหลกันเลยนะ
เอาหาเลยค่ะลุกขึ้นหาเลยค่ะคำคล้องจองกันค่ะลุกขึ้นหาคู่เลย หาเจอแล้วเอามาติดนะคะ
ของฉันลุกสุกเอากับลืมตาฉันคู่กับบ้อม
อ้าวถ้าใครเจอคู่แล้วเอามาติดเลยจ้ะ
ฉันคู่กับบ้อมป้า
มาเลยใครเจอคู่แล้วเอาออกมาติดนะคะแล้วมาอ่าน
ครับ เจ้าหนึ่งป้ายังไม่เจอ ยังไม่รู้ก็เก๋คู่กับ
เอาลุกขึ้นค่ะ
ตู้เย็น
ให้ลุกขึ้นค่ะ ให้ลุกขึ้นจ้ะเร็ว
อยู่เย็นกับอะไรดีก็เขาว่า อยู่เย็น ได้สองเนี่ยเหมือนจะไม่ มันไม่มีใครไหนมาต่อ
ๆมันมีคู่กันหมดนะคะ
ลืมตาเธออะไรนะ มันไม่เสาไฟ มันไม่เหมือนกันหรอกนะ สุก สุกเอาอ่ะสุก ไม่ได้มันไม่เหมือนกัน มันเหมือนกัน
มีค่ะนักเรียนรู้จักเปล่าหาเจอเปล่าคู่เนี่ย
เลยคู่ดิอันนี้อะไรวะ นี่เว้ย ซาเก
อ้าว ใครใครเจอแล้วเอามาติดเลยนะคะใครเจอแล้วเอามาติดเลยค่ะ อ่าเอาเรียนดูซิ
ภูเขาเผากิน
อยู่เย็นสระเอะอยู่เย็นเป็นอะไรเป็นสุขเอาหาคำว่าเป็นสุขเลยไหนใครมีคำว่าเป็นสุข อยู่เย็น
สุขเอา
เย็นเป็นสุข
อันนี้เอ้ยนี่ไง
นี่ไงเป็นสุขอ่ะจับคู่กันเอาไปติดเลยเอา
เออ
เอาคู่ที่หนึ่งอ่ะมาเธอมาติดของเธออ่ะอยู่เย็นเป็นสุขเอาคำที่สอง
เผากิน
สุขเอาเขากินหาคำว่าสุขเอานี่ไงสุขเอาเขากินเอามาเอาไปติดสุขเอาขึ้นก่อน
นี่คำว่าอะไร
เอาติดให้อยู่นะคะ
ได้ ลืมตาลืมตา
พี่จะขับแปลก
เสาไฟ
นักเรียนยังไม่รู้จักใช่ไหม
ภูเขาอันนี้อะไรอ่ะ
คำศัพท์นักเรียนยังไม่ สิ้นไร้ไม้ตอกอะไรลูก
เป็นไรไม้ตอกไม้ตอก
เนี่ยไม้ตอกอ่ะไม้ตอกเอามาไปติดเอาไปติดเลย
ไม้ตอก ลืมตา
เอาไปติดเอามาสิมาสิลืมตาอ้าอะไร
ลืมตา อ้าปากเฮ้ยใครมีอ้าปากของฉัน
อ้าปาก ติดให้ดู
คอขาดขาดตาย
ติดให้ลง อ่าไม้ตอกติดตรงนี้
ไม่ใช่อันนี้อะไร อ้าปากอยู่ไหน
อ่าลืมตาอ้าปาก
ภูเขาอันนี้
ภูเขาเสาไฟ
ขาดตาย
นี่ไงภูเขาเสาไฟเอามามาติด
ว้า อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
โน่นคู่นึงภูเขาขึ้นก่อน อ่า
ได้แล้ว
ก่อร่างสร้างตัวใครได้ก่อร่างเนี่ยก่อร่าง สร้างตัวเอาก่อร่างตั้งปิดก่อน
ลืมตาอ้าปาก
อ่าเอาเหลือคู่สุดท้ายมา
ข้าตาย
อะไรคะคอขาดบาดตายคอเนี่ยคอขาดบาดตายอ่ะที่เหลือเก็บมา
คอขาด
เอามาติดค่ะ หมดแล้ว